นาเต้ทำอะไรครับนาเต้
มีมาหว่านแหครับผม
โอ้ไปหว่านแหนี่จัดเต็มเลยนะเรา
จัดเต็มเลยดูเรือด้วยดิ
โอ้โห
โคตรงามเลยไง
ลองครั้งแรกครับกั้บกับอ่าเรือเรือหว่านแหใช่ไหมเรา
โอ ยครั้งแรกเลย นี่ เรือหว่านแหแล้วเลย
อ่าเดี๋ยวเราจะไปไกลใช่ไหมไปปะอ่าว
ไปไกลกะว่าจะปักอ่าววันนี้
อ่ะนะ
จริงจริง ของจริงรอชมเลยดีกว่า
โอเค จัดไปนาเต้ไปสตาร์ทเครื่องเลยครับครั้งแรกของเรากับเรืออ่าตั้งชื่อมาหน่อยดิ
รู้เรื่องรู้เรื่อง เรืออะไรดี
เรืออะไรดีเรือเนี้ย
เรืออะไรดี
คิดสดไอ้สัตว์
เอาคิดสดไอ้เหี้ย
อ่ะแล้วค่อยว่ากัน
อยากให้ว่าไง
เดี๋ยวกันนะครับเดี๋ยวกันนะครับ
ต้องเปิดโชคหน่อย
อ่า อ่านาเต้ครับดูกันครับนาเต้เรา
เอ้า
มีแขนปวดครับก่อนหว่านแห
เออแขนปวดแล้วกันแล้วกัน
โอเครอกันปล่อยกันปล่อยกันเรา โอ้รถขายไก่ รถขายไก่อ่ะ
ก็ไข่ไก่เนี่ย
อ่าโอเคไปครับเพื่อนๆ ไปแล้วเพื่อนไปแล้วเพื่อนๆ ไปใกล้มัน โอเค โอ้โหถ้าจะเครื่องเครื่องของมันเองอ่ะน่าจะแรง
ใช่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 
ก้าวแรงอะไรเงี้ยแล้วเราจะวิ่งฉิวเลย
ถ้าเครื่องมันเองได้
อันนี้เราแค่ลองเฉยๆ ถ้าอันนี้แรงขนาดนี้ไอ้ไอ้ลำไอ้ลำยาวฉิวเลย
ไม่ บวกกับน้ำหนักแถมหนักเราด้วย
เออไอ้เหี้ยน้ำหนักของเยอะ
น้ำหนักเราด้วย
ใช่ เมื่อกี้ดูเนี่ยข้างนอกอ่ะยังมีอะไรให้เราเล่นอีกเยอะเรายังไม่รู้เลย ใช่ป่ะ เนี่ยมันถิ่นบ้านเราพระสมุทรเจดีย์ใช่ไหมเพื่อน
ใช่ถูกต้อง
ถิ่นบ้านเราพระสมุทรเจดีย์
ยังมีอีกเยอะ มีอีกเยอะมีอีกเยอะ
นี่ เจ๊โดหนีดีร้านอ่ะ
มีร้าน
มาหว่านแห
มาหว่านแห
หนูก็เชื่อเขาเลย
ดูเอาแล้วกัน ค้าจะตามตัวกูนี่ตามไม่เจอหรอกกูอยู่กลางทะเล
กลางทะเล
หวานเจี๊ยบจัดไป
อ่ะดูดิ อย่างกว้างอ่ะเหมือนเหมือนเอาเหมือนเหมือนเอาอะไรมามามาคุมเล่นในในเหมือนเอาเข็มมาทิ้งในเล่นอ่ะ
โอ้โห ใช่ใช่เหมือนมันทิ้งเล่นๆมันขย่อมเดียวอ่ะ
ขย่อมกระจุกหนึ่ง
จุกจุกหนึ่งนี่อ่ะ
ปล่อยปล่อยสุดแม่งเลย
ปล่อยสุดไปเลย
อ่าปล่อยสุดแม่งเลย
น่าจะลึกอ่ะน่าจะลึกอยู่
เพราะว่าเรา เราปล่อยเชือกสองเส้นเลยนะท่านผู้ชม
เราสองเส้น
อ่าเดี๋ยวดู ดูท่านผู้ชมดูดูว่ามาลุ้นกันมาลุ้นกันนะเต้เฮ้ยนาเต้ไม่เอาใหญ่มาก
เฮ้ย มีหนักนะมีหนักนะดูวันว่าจะน้ำหรืออะไร
เฮ้ยมีหนักอะไร
ไม่รู้หนักอะไร
หนักแรงน้ำหรือเปล่าวะ
เออโอ้ยหนักนะเนี่ยเฮ้ยลึกว่าลึก
อานาอามาดู มาดูนะดูนาเต้นาเต้เฮ้ย
มันลุ้นกันเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีหอย
เฮ้ย โอ้โหมีหอยเหรอ
มีหอย มีหอย
หอยแล้ววะหอยแมงภู่
เฮ้ย หอยแมงภู่ไม่มีตัวเลยเอาใหม่เอาใหม่อย่าอยู่ข้างๆเราเนี่ยนาเต้เอาใหม่นาเต้เอาแก้มือคนละสองทีอะ
หอยแมงภู่โอ้โห อีกดอกหนึ่งกลางทะเล
กลางทะเลโอ้โห
โอ้ย
หวานเป็นปลาวานเลย
โอ้ ปลาวาฬเลยกู
ส่งปลาวาน นาเต้
เรียกว่าเมาขึ้นแล้วนะเริ่มเมาขึ้นแล้ว
นี่ เดี๋ยวผัดกันเดี๋ยวผัดกัน
แต่เมาคลื่นไม่สู้กับเมารักนะครับ
นี่เมารักดีกว่า
นี่เมารักดีกว่า เหมือนจุ่มลงไปอ่ะเล็กๆอ่ะอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะเจอตัวหรือไม่เจอตัวอะไรอย่างเงี้ย
สุ่มมั่วเลย
จุ่มมั่วไปเลยอ่ะ
อ่าจุ่มมั่วเลยมันกว้างมากครับท่านผู้ชม มาดูนาเต้ครับนาเต้ดูก่อนนะครับฉากนี้
ลึกเนี่ยลึก น่าจะมีถึงยี่สิบเมตร
เหรอถึงใช่ไหม ดึงแหมันเลย
ดึงมันเลยอ่ะเชือกสองเส้นต่อกันอ่ะเชือกสองเส้นต่อกันยี่สิบเมตรใช่ไหม
ใช่นะ ใช่ใช่ใช่ มาดูครับนาเต้เราเอ้ยนาเต้ เอ้ย โอ้ยนาเต้
ลุ้นกันมาลุ้นกันดีกว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยโค้งโค้ง
เออ เออเออเออดูดีๆเพื่อน เฮ้ยโหถึงดีนั่นน่ะ
ดินถึงดินเลย
เออถึงดีนั่นน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย นี่ครับระหว่างเราลองหว่านกลางทะเลเล่นไปแล้วนะเหมือนเหมือนเหมือนอะไรนะ
เล่นไปแล้ว เหมือนแบบ เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรอ่ะ
เหมือนเราเอาลูกดอก
จุ่ม
ลูกดอกจุ่มลงไปในน้ำ
อ่าจุ่มจุ๊บ หายเลยหายเลย
จุ่มเจอก็เจอ
เออเจอไม่เจอไม่เจอก็ขอบแดก
ตอบแยกเพราะว่าเชือกแม่งโคตรยาวเลย
ขอบแดกเลย เชือกโคตรยาวแล้วลึกโคตรลึก
โคตรลึก
บอกเลยว่าโคตรลึก
อ่า อ่าเราก็ให้ทดลองดูนะท่านผู้ชม
ทดลองดู
อ่าลองดูหว่านไปประมาณห้าทีนะ
ทดลองดู ใช่
ได้แล้วปรากฏมาตัวหนึ่งแล้วก็ปลาแล้วปรากฏตัวหนึ่ง
ได้แล้วก็
มันน่าจะอยู่ริมๆนะมันไม่น่าอยู่ตรงกลาง นะ
ได้ปรากฏนะปรากฏแล้วก็ประจวดนี่ประจวดประจวด
นะ แน่ อ่าวัจวัด
สุดยอดเลยประจวดหากินยากนะ
อ่า อ่า เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับผม
ไปต่อ
นี่ ครับ นาเต้บอกอีกสักรอบหนึ่งก่อนพัก
ไอ้ โอ้โหลูกหัวใจอีกแล้ว
รูปหัวใจ
ลูกหัวใจอีกแล้ว
นาเต้ยังไม่ถนัดกับแปดศอกสลัดหก
แล้วเต้เริ่มหมดแล้ว
นาเต้ได้หมดเลย
เริ่มเริ่มหมดแล้วเพราะว่าคงเคงคงเคงไปมาแล้วเลย
อ่าอ่านาเต้ยังไม่ชินนาเต้ยังไม่ชิน
ใช่ เราเรา
มาดูกัน
เราเจอเรือใหญ่ด้วยอ่ะนะ
ใช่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 
ใช่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยว
เสียงไม้เลยไม้ป่ะ
อ๋อเขามีโรงงานเหล็กนี้
อ่า มาดูครับถึงแล้วมั้ง
ถึงยัง
ถึงพื้นแล้วนะเต้ดึงเลย
เรามาลุ้นกันดีกว่านะบอส
เดี๋ยวสลับสลับกันอันนี้นะเต้หวานไปแล้วครับประมาณ อ่าห้าดอกครับได้ได้สี่ตัว
ได้สี่ตัว
<laughs>
ห้าดอกได้สี่ตัวนะครับ
เดี๋ยวดูดูนะเบิร์ดบ้าง
เหมือนเราแบบจุ่มจุ่มเข็มอะนะอ่า
อ่า
จุ่มจุ่มมาใช่จุ่มจุ่มเข็มเรามาดูสำรวจหมายเราดีกว่า
เหมือนจุ่มเข็มไปในตัว อ่าได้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 วันนี้วันนี้เราไม่ได้ตั้งใจมาหว่านอยู่แล้วเราตั้งใจมามา
นะสำรวจหมายเรา ใช่ใช่
test แห test เรือ
เรามา test
test เรือ test เรือ
มา test เรือเราดีกว่าเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยได้เว้ย ตัวใหญ่เว้ย
เอาโอ้ โอ้
เฮ้ย
มาแบบเงียบๆมาแบบเงียบๆเอ๊ะตัวใหญ่ว่ะ
น่ะ ได้แบบเงียบๆโอเคลงมาแล้ว โอ้ยมีมีมีอันด้วยอะไรนะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ยตัวสวยนะท่านผู้ชม
ตัวสวยตัวสวยตัวสวย
เออ
เอานี่ถ้ามีตัวเรียบร้อยริมริม
นี่ริมริมนะเนี่ย อันนี้ริมชายหาดริมป่าหน่อย
ริมริมริมไม่ไม่ได้ไปหวานตรงกลางๆแล้ว
กลางเหมือนเหมือน
มันมันกว้างไป
เหมือนเหมือนยิงลูกดอกลงไป
เออมันยิงลูกดอกลงไปจุ๋มเนี่ย กว้างไป
เฮ้ยนาเต้
มีไหม
มาไหม
มาเฮ้ยหมาว่ะโอ้ยหมาว่ะ
เฮ้ย อุ้ยตัวใหญ่ อุ้ยมาตัวหนึ่งครับนาเต้ครับโอ้
เฮ้ยหมาว่ะหมาว่ะเฮ้ยหมาว่ะเอาละเอาละ
ยเอาว่า
มาด้วย
ได้เว้ยได้เว้ยตัวหนึ่งเว้ย
มา มาพร้อมไม้เลยครับ
มาพร้อมไม้ครับ
มาพร้อมไม้เลย
มาพร้อมไม้เลยครับท่านผู้ชมเอ โอ้ยตัวสวยนะตัวสวยตัวสวย
สวยตัวสวยสวยตัวสวยตัวสวย
อ่า
โอ้ย
ปรากฏปรากฏ
ตัวสวย
เป็นระเบิดหวานมั่งนาเต้บอกเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว
นาเต้ได้กี่ตัวดูดิ
พักมั่งพักมั่งเต้เหรอโอ้ได้เยอะอยู่นะ
อ่านาเต้ได้หกตัว
หกตัวได้ปลากดมาสองตัวสามตัวได้ประจวดด้วยนะปลากุเลามาปุ๊บ
อ่า อ่า
โอ้โห
โอ้โห
สะดุดแพ้นิดนึงใช่ไหมเออเฮ้ยใจเย็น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 ใจเย็
หงายหลังเอา จะหงายหลังเอา
น เออมีฮานะกูว่ามีฮาลึกไหมเนี่ย
ไม่น่าถึงเท่าไหร่ หน้าปากคลอง ถึงแล้ว
ถึงยังถึงยังถึงแล้วฮะเอาละ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว แล้วมาดูกัน
เตรียมเตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวเลย นี่ เตรียมตัวเลยหนักไหมหนักไหม
หนัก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 
หนักไหมเอามีหนัก
น้ำหนักน้ำบอกว่า
หนักน้ำมาวะเฮ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วปรากฏ
เฮ้ยปรากฏอุ้ย อุ้ยสองตัวสองตัว
สองตัวปรากฏไหนตัวหนึ่งโอ้
นี่ตรงบนอยู่
ยอยู่ตรงอยู่อยู่ตรงหน้าเผาตัวหนึ่งนะโอ้โหใสสวยปรากฏโอ้โหสวย
ไปสวยให้สวยให้สวย เอ้ ย ปรากฏสองตัวใหญ่ครับผมปรากฏ
โอ้ยผลงานนะครับปรากฏ
ของระเบิดมาสองตัวแล้ว
โอ้โห แม่
ดูเรื่อง
นาเต้นี่หวานตั้งหลายรอบกว่าจะได้
ตาเต้บอกหลอกให้กูไปหว่านกลางแม่น้ำเท่าไหร่
หลอก โอ้โหหลอกเยอะหลอกให้หวานตรงกลางตั้งนานโอ้โหเหมือนมันจุ่มจุ่มจุ่มไปนะเหมือนจุ่มไปอ่ะ
เหี้ย เออ เหมือนจุ่มลูกดอกลงน้ำอ่ะ
เออ โอ้โห
เปล่าๆอ่ะ
โอเคโอเคนะครับ
โอเคครับมาต่อครับมาต่อกัน
เดี๋ยวเรามาต่ออีกฉากเลย
อ่า
ไป สวยๆปึ๊บ
โอ้ยเต็มแม็กเต็มแม็กอย่างนี้ไม่โดนได้ไงใช่ไหม
โอ้โหเต็มแม็กอีกแล้ว เต็มแม็กอีกแล้ว
ต้องมีสักสองตัวสองตัว
ขอให้มีตัวแล้วกันขอให้มีตัวเจ้งขอให้มีตัวแล้วกันอ่าขอให้มีตัวแล้วกัน
ขอให้มีตัวแล้วกันนะ อ่า
ถึงยังยังนะ
ยังยังยัง
น่าจะยังนะเพราะมันลึกนะเออ
ยังครับยังลึกลึก ตรงกลางตรงกลาง
คือคือคือตรงเนี้ยคือลึกมากใช่ไหม
ใช่ครับลึกมากครับผู้ชมลึกมากลึกมาก
โอ้ ย ลึกลึกจริงๆตรงเนี้ยโคตรลึกเลยอ่ะ
ยังไม่ถึงพื้นนะผู้ชม ยังนะยังนะ ครับตรงนี้อันนี้กลางคลองนะครับ
กลางคลองนะ
กลางคลองปากอ่าว
นี่นี่ปากอ่าวแล้วนะนี่ปากอ่าวแล้วเลยเดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าเรามาปากอ่าวจริงๆหรือเปล่า ถึงแล้วนะอ้าวโอเคทางลมมันหันให้มาทางนี้นะโอเคโอ้ยสวยเลย
หนัก
สวยเลยสาวไป
หนักเพื่อนหนักหนักหนัก
สาวไป หนักไหม
หนักมาก
หนักไหมแล้วเหนื่อยไหม
หนักแล้วเหนื่อย
เหนื่อย
พูดเหนื่อยเลย ดูดูดู
เข้าเข้าใจความรู้สึกกูยัง
ว่าทำไมมึงเหนื่อยเร็วจังวะ
เข้าใจยังเออใช่
ท่านผู้ชมดูนะ
เข้าใจ เรามาชมกันเลยดีกว่า
เฮ้ย
เอ้ยขึ้นมายังเฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยมาแล้วโอ้ยกระบอกใหญ่โอ้โหไอ้กดใหญ่โอ้โหกระบอกใหญ่กดใหญ่แค่โอ้โห
เฮ้ยมาแล้วเนี่ยโอ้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 ย โอ้ยโอ้ยกดยักษ์ไอ้กดใหญ่โอ้ย นะ
ไม่ผลงานของน้าเบิร์ต
แน่นอนไหม
เขาแซงผมไปแล้วอ่ะเขาได้ปลากระบอกใหญ่ด้วยดูเพื่อนๆดูตัวใหญ่มากดูปลากระบอกดิ
ดูดิดูไซส์ โอ้โห
ไซส์ใหญ่มาก
big big big
โอ้โห big เลยดูปลา กดตัวนี้
big size
ดูปลากดตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยอ่ะโอ้โหอย่างใหญ่อ่ะดูดิ
ใหญ่มากใหญ่มาก อ่า
โอ้โห
วันนี้เราไม่ได้ตั้งใจมาหว่านแหเท่าไหร่นะครับผู้ชมวันนี้ผมจะมา test เรือนะครับ test เรือกับ test เครื่องนะเครื่องเครื่องที่เราแปลง
ใช่ อ่าเครื่องที่เราแปลงอ่าจะเป็นจะเป็นตัวนี้นะครับอ่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับก็แปลง
มันจะเป็นจะเป็นอย่างนี้อ่ะนาเต้ลองลองแนะนำหน่อยสิมันเป็นยังไง ใช่
แปลงใส่เป็นเพลาหางเป็นใบจักรนะครับเป็นใบจักรสามใบนี่เป็นใบจักรสามใบตัวนี้ก็เป็นแปลงใส่หางเสือ
อ่าใส่หางเสือใส่อะไร
ใส่หางเสือนะครับแล้วก็แปลงสายคันเร่งอ่าก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็นชุดชุดคิดเขาเรียกว่าชุดคิดเนาะอ่าชุดคิดของมันอ่าจะเป็นเครื่องจะเป็นสี่จังหวะ
จ้าจะคิดจะคิด อ่า
เป็นสี่จังหวะก็ไม่ต้องเติม auto lube อะไรเติมแค่น้ำมันเครื่องแล้วก็เบนซินนะครับอาจจะแปลงกับหัวกระหายนิดนึงแต่ว่าใช้ได้ใช้ได้อ่าโอเคใช้ได้
ใช่ ใช้ได้ดี นี่ครับ ก็เป็นอ่าผลงานของแปดศอกสี่เซนนะครับแล้วก็หกศอกสี่เซนนะครับเพื่อนนี่ อันนี้พี่นาเต้ใช้หกศอกสี่เซน ส่วนส่วนนาเบิร์ตใช้อ่าแปดศอกสี่เซนนะครับดูครับผลงานเราก็จะเป็นปลากดนะ ปลากดปลากระบอกปลาตะกับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นปลากดนะท่านผู้ชมเยอะมากเลยนี่ ก็ ก็ถือว่า เราไม่ได้มาตั้งใจจะมาจะมาหาจะมาหาเพราะว่าผมผมกะว่าจะมา test เครื่องกับกับ test เรือนะนี่เนาะเออก็
อืมอืมกะว่าจะมา test เครื่อง test เรือว่าสามารถ
ประมาณนั้น ใช่
วิ่งทานน้ำได้ไหมตู้น้ำได้เปล่าอะไรเงี้ยเวลาเจอคลื่นเจอ
อ่า ใช่ครับ ถือ
น้ำแรงๆอ่าใช่
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ มันมันมันวิ่งโต้น้ำได้ดีมากอ่า
ตัวนั้นได้เลยตัวนั้นได้เลยใช่
โอเค ก็เรือเรือนี้มันเป็นเรือเรือเรือยางนะครับผมสั่งทำมาหว่านแหโดยเฉพาะนะครับผม
สั่งทำพิเศษ
ใช่ครับผม
อืมอืม
ก็ถือว่าใช้ได้อ่าโอเค
ก็แท่นแท่นเครื่องอะไรสามารถล็อกได้โอเคเลย
อันนี้ อ่าเราเราจะไปไกลๆเราจะไปไกลกว่านี้อ่าอันนี้เรามาแค่แค่ทดลอง sample ดูก่อน
กะจะไปไกลเลย ใช่แค่ sample ในคลอง
เพราะว่าช่วงนี้น้ำน้ำเยอะท่านผู้ชมน้ำเยอะต้องต้องมาช่วงน้ำน้ำแห้งๆนะจะจะมีจะมีตัวเยอะกว่านี้นะ
ใช่ใช่
โอเคครับนาเต้ฝากฝากช่องทางของนาเต้นะครับ
เป็น Facebook ส่วนตัวนะครับพิมพ์ว่านัตเต้ฟ้าประธานอ่าก็สามารถติดตามช่องทางนี้ได้แล้วก็น้าเปิดร้านล้างรถอยู่ในเขตพระสมุทรเจดีย์นะครับก็เข้ามาใช้บริการกันได้นะครับร้านชื่อว่าร้าน
อ่าแล้วก็ อืม อืม
ที แอนด์ ยู Car Wash นะครับ
นี่โอเคครับก็เป็นผู้สนับสนุนอ่าของฟิชจังอย่างเป็นทางการนะครับผม
อ่า อ่า
นี่ ถ้าเข้าที่เข้าทางนะครับก็เดี๋ยวจะมีให้ เอฟ ซี มาลงด้วยนะครับนี่นะ
อืมใช่ได้ได้เลยเดี๋ยวพาออกปากอ่าว
ต่อไปนะโอเค ฮะ พาพาเล่นตอนนี้เรายังกำลังสำรวจดูก่อน
อืมพาเล่น สำรวจหมายสำรวจหมายคือคลองเล็กคลองน้อยคลองย่อยๆยังมีเยอะ
อืมใช่เพราะเรา ใช่ ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะพาไปวังนาเต้กันด้วย
นี่อ่าโอเคครับ
อ่าพาไปวังนาเต้มีปลาหลากหลายปลากระพงนี่ตัวสิบโล
ใช่ใช่ใช่
อ่า ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
ใช่ครับ
มาดูกันเลยไปดูกันเลย
ไปแล้วนะไปก่อนนะเราโอ
อ่าไปก่อน
เคเดี๋ยวขอเก็บเรือก่อนนะครับผมไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับมา นี่ครับ